ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ที่รักทุกท่านเนาะครับเนาะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพงษ์ภูธร Channel วันนี้พงษ์ภูธร จะมาขอแนวทางจากปู่ฤาษีย่าฤาษีเนาะครับเนาะ สำหรับ เอฟ ซี ที่ขอมาเนาะครับเนาะ ทางช่องก็มานำแนวทางจากปู่ฤาษีมาฝากพี่ฝากน้องเนาะครับเนาะ มาพบมาพ้อกันในวันพุธเนาะครับวันนี้วันพุธที่แปดเนาะครับท่านผู้ชม ทางช่องกันมาได้ มาเลี้ยง เลี้ยงปูเลี้ยงย่าเนาะครับเนาะ เลี้ยงปูเลี้ยงย่ามาขอโชคขอลาภจากปูย่านะครับงวดนี้ งวดวันที่สิบหก ท่านว่าเนาะครับเนาะท่านผู้ชม หลังจากที่ปูเคยให้ เข้ามาแล้วเนาะครับเนาะ สำหรับงวดวันที่สิบหกท่านว่าในทางช่องก็มา ขอแนวทางจากปูฤาษีย่าฤาษีเนาะครับท่านผู้ชม ผู้ที่เคยไปเข้าฝันแอดเนาะครับเนาะ ให้ตัวโชคตัวลาภ งวดที่งวดก่อนเนาะครับเนาะ สำหรับงวดนี้ก็มาขอแนวทางจากปูเนาะครับท่านผู้ชม ก็มาเลี้ยงปูย่าเนาะครับเนาะ เลี้ยงปูเลี้ยงย่ามื้อนี้จะมาขอ ตัวโชคตัวลาภจากปูเนาะครับเนาะจะขอขันน้ำมนต์น้ำปูเนาะครับเนาะ ขอน้ำตาเทียนจากปูฤาษี ส่วนแนวทางจากยาจาก จะท่าแป้งขอยาเนาะครับท่านผู้ชม เนาะครับนี่นะครับหมองยาอยู่เนาะครับเนาะ เป็นพ่นปวก ที่แอดฝันเห็นยานังอยู่นี่เนาะครับท่านผู้ชม สำหรับปูดูทั้งเทิงเนาะครับเนาะเป็นจอมปลวกอีกจอมหนึ่งอยู่ทั้งเทิงเนาะครับเนาะท่านผู้ชม อยู่สุดอยู่บนสุดจอมปลวกเนาะครับเนาะ สำหรับปูอยู่เนาะครับเนาะ ส่วนสำหรับหม่องหญ้าอยู่อยู่หม่องนี้เนาะครับท่านผู้ชมเป็นจอมปลวกทั้งล่างเนาะครับเนาะ ครับก็มาฟังมาติดตามต่อไปเด้อครับท่านผู้ชม ครับสำหรับ ตัวโชคตัวลาภจากหญ้าฤาษีเนาะครับท่านผู้ชม เราจะมาส่องตัวเลขไปนำกันเนาะครับท่านผู้ชม ครับก่อนจะส่องก็ขอ กล่าว เบิกเนตรก่อนนะครับเนาะ เบิกตาก่อนนะครับ ขอเบิกเนตรที่สามนะครับเนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะมะพัทธะจตุรภูตานังอาคัจฉายะอาคัจฉาหิ ติวัตตโพอาคัจฉาหิ นะมะพัทธะจตุรภูตานังอาคัจฉายะอาคัจฉาหิ ติวัตตโพอาคัจฉาหิ นะมะพัทธะจตุระภูตานังอาคัจฉายะอาคัจฉาหิ ติวัตตโพอาคัจฉาหิ นะมะพะทะจตุรภูตานังอาคัจฉายะอาคัจฉาหิ ติวัตตโพอาคัจฉาหิ นะมะพะทะ จตุรภูตานังอาคัจฉายะอาคัจฉาหิ ติวัตตโพอาคัจฉาหิ ข้าพเจ้าขอเบิกเนตรเบิกตาที่สาม เพื่อส่องตัวเลขจาก แม่ย่าฤาษีจีน สำเร็จจงสำเร็จสาธุ ครับท่านผู้ชม กลับมาเบิ่งมาส่องตัวเลขไปพร้อมกันเนาะครับท่านผู้ชม ครับกะ ภูมิทัศน์ก็บ่ปานใดเนาะครับเนาะเครือไม้หลายท่านผู้ชม เขียนตัวชัดๆเด้อย่าเอ้ย ลูกหลานตาบ่ดีเด้อ ท่านผู้ชมเห็นตัวใดเนาะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เด้อครับเด้อท่านผู้ชม เพื่อท่านผู้ชมทางบ้านอาจสิ ตาดีเนาะครับเนาะ อาจสิมีเส้นเบิ่งได้เนาะครับเนาะ สำหรับแอดยังบ่ทันเห็นอยู่ครับท่านผู้ชมตอนนี้ ใช้สมาธิเบิ่งเด้อครับท่านผู้ชม โอ้ตัวน้อยท่านผู้ชมเอ้ยเห็นตัวน้อยครับแต่น้อ เห็นหลายตัวปู่ย่าเอ้อคือเขียนหลายตัวแต่เนาะ เอางวดวันที่หนึ่งวันที่สิบหกเนี่ยย่า วันที่สิบหกเดือนธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เด้อย่าเอ้ยอย่าเขียนงวดอื่นเด้อ เอางวดนี้เด้อย่าเด้อ เห็นแล้วท่านผู้ชมเออแต่ว่าตัวน้อย สำหรับแอดนี่เห็นเจ็ดแปดกับแปดสี่ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็โปรดใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล สำหรับ ท่านที่บ่ชอบก็ผ่านนะครับเด้อสำหรับท่านที่ชอบก็ พิจารณาคอมเมนต์ใต้คลิปให้เบิ่งด้วยนะครับเด้อ ก็เข้ามาคอมเมนต์ได้เด้อครับเด้อสิตอบทุกคอมเมนต์แหละครับ ว่าเห็นตัวใดสำหรับแอดนี่เห็น เจ็ดแปดกับแปดสี่ครับท่านผู้ชม ครับก็สิแม่นตัวนี้แหละเนาะยาเนาะ ยาเขียนให้ตัวนี้น้อยนะครับท่านผู้ชม สำหรับปูก็อยู่ทั้ง สุดๆยอดเนาะครับท่านผู้ชม อยู่ทั้งปูอยู่ทั้งจอม ตามที่แอดฝันเห็นเนาะครับท่านผู้ชมปูนั่งอยู่ทั้งนั่งสมาธิยังจอม หญ้าอยู่ตรงนี้เนาะครับก็เป็นคือความฝันเลยหม่องหญ้าอยู่ก็เป็นปวก เป็นปวกขึ้นเนาะครับท่านผู้ชม ส่วนสำหรับแนวทางจากปูเนาะครับ จากปูกะ ขอน้ำตาเทียนจากปูเนาะครับท่านผู้ชม
หมอดเอง เป็นหมอดละอันหนึงเดี๋ยวอันหนึง
กะมาส่องแนวทาง
เอ้ยลูกหลานเลย
ส่วนสำหรับขันน้ำมนต์นี่ แอดก็ได้ขอกับปูเนาะครับเนาะกับปูฤาษีเนาะครับท่านผู้ชม มื้อนี้เฮาก็มีของมาไหว้มาขอโชคขอลาภจากปูเนาะครับเนาะ เอาไปฝาก เอฟ ซี แฟนช่องเนาะครับท่านผู้ชม จะได้ตัวใดนี่ก็รอเทียนปูดับก่อนเนาะครับเนาะ สำหรับเทียนปูก็ดับไปแล้วเล่มหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมที่เขามาชมช่องพงษ์ภูธร Channel กะ เบิ่งเห็นเป็นตัวใดเห็นต่างเป็นตัวใดก็มาคอมเมนต์บอกได้เด้อครับท่านผู้ชม เพื่ออาจจะมีโชค เนาะครับเนาะ เพื่อท่านผู้ชมแอด แอดกะบางครั้งก็อาจจะมองเห็นต่างกับท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดก็มาคอมเมนต์นะครับเด้อ จะตอบให้ทุกคอมเมนต์แหละครับ สำหรับงวดนี้เรามาขอแนวทางจากปูเนาะครับเนาะ ก็เป็นขันน้ำมนต์เนาะครับเนาะ ครับสำหรับเทียนกับมอดไปแล้วครับเนาะ เราก็ได้เดี๋ยวออกเนาะครับท่านผู้ชม ยกออกว่า แนวทางที่ปูจะให้เป็นตัวใดเนาะครับ
ไปมันหมาหมุยไปแล้วปะ
เดี๋ยวแอดเอาแนวบังแดดก่อนนะครับท่านผู้ชม อาจจะมองมาชัด เอฟ ซี เห็นตัวใดเนาะครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ สำหรับปูย่าเนี่ยเป็น เป็น เป็นอั่นเป็นฤาษีจีนย่าจีนนะครับท่านผู้ชมบ่แม่นฤาษีไทยย่าไทย เพิ่นอยู่อยู่คู่ผัวเมียเนาะครับอยู่หม้องนี้เนาะครับเนาะอยู่โพนเดียวกันนี่ เบิ่งออกว่าท่านผู้ชม สำหรับท่านที่ชื่นชอบในการเสี่ยงดวงเนาะครับเนาะ ก็ใช้สมาธิส่องเด้อครับเด้อท่านอาจจะเห็นเป็นตัวเลขเป็นโชคเนาะครับเนาะ โชคเป็นลาภงวดที่สิฮอดนี่ แอดขยายก่อนนะครับท่านผู้ชม สำหรับขี้ ขี้น้ำตาเทียนดันใหญ่ๆนี่ แอด แอดมองเป็นหกศูนย์นะครับท่านผู้ชม มองเป็นหกศูนย์ อันนี้น้อยเป็น เบิ่งบ่ออกเนาะครับ ครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดก็ที่เขามาชมช่องก็ คอมเมนต์นี้เด้อครับเด้อว่าเห็นตัวใดเห็นต่างเป็นตัวใดครับ ครับสำหรับแนวทาง ทางช่องเขาก็นำเสนอเนาะครับเนาะเป็นเพียงแนวทางจัดซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะครับเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม ครับสำหรับคลิปนี้เฮาทางช่องเขาก็มีแนวทางมาฝากพี่ฝากน้อง ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะครับเด้องวดประจำวันที่สิบหก ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เนาะครับเนาะ พบกันในคลิปต่อไปเนาะครับท่านผู้ชม กราบสวัสดีครับ